ไปดูฟอร์มูล่าวันค่ะ ซึ่งนักแข่งเทพๆทั้งนั้นมารวมตัวกัน
ทางนาน
เฮ้ยหมวกอันนี้น่ารักอ่ะ เอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
ไหนอะ
ใส่หัวแมวเหรอ Go Ferrari! Go Ferrari! ว้าว My God
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor.
โอ เอ็ม จี Batman และบางคนก็หลับไปแล้ว
さん名様ですか？ありがとうございます。
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปโอซาก้ากันค่ะ
ไปโอซาก้า
ไปทำอะไรคะพี่พิม
ไปดูฟอร์มูล่าวันค่ะ อร่อย Together พาไปวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูฟอร์มูล่าวันกัน ซึ่งนักแข่งเทพๆทั้งนั้นมารวมตัวกัน
ทางนาน
และก็พลาดไม่ได้คือ ปีนี้เหมือนใครอันดับหนึ่งอันดับสอง เดี๋ยวตามมาดูกัน
เราก็ต้องมาดู
ใช่ อันนี้น้องยาหยีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยาหยีสุดสวยมา
สวัสดีค่ะ
พาไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปชมกันที่นู่นเลย ลืมบอกเมื่อกี้อ่ะ งานอ่ะมีถึงวันที่ห้าหกเจ็ด
อืม
หก หกอ่ะห้ากับหกเป็นซ้อม
อืม
เป็นซ้อมก่อนแล้วก็เจ็ด
เจ็ดก็คือแข่งใช่ไหม
ก็คือแข่งจริงแล้ว ใช่ ที่สนามซูซูกะเซอร์กิตที่โอซาก้านะคะ
คือกะ
ทุกคนถึงแล้ว
ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สนามซูซูกะ
สนามซูซูกะเซอร์กิต
โอเค
ขับรถจากโอซาก้ามาสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า
คนเยอะมากดูสิ
ใช่ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปข้างในแล้วนะ
นี่ เดี๋ยวกำลังตอนนี้คือคนเยอะมากๆ เป็นสนามแข่งที่ทั่วโลกอ่ะ ต้องมาถ้าญี่ปุ่นเนาะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เห็นข้างหลังไหม นักเตะ
เอ้ย
ไม่ใช่ นักแข่ง นักแข่ง ดูบอลว่ะ ไม่บอกว่ะ พูดผิดว่ะ
เออ
แม่
เบอร์สิบสี่เอ้ยเบอร์สี่สิบสี่ก็คือเป็นของเมอร์เซเดสเบนซ์นะคะ
เออ ดูคนดีดูบรรยากาศ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไปจะมาดูเดี๋ยวเนี่ยมีมีอยากเชียร์แล้วนะ จะเชียร์เบอร์นี้ เชียร์เบอร์สิบหกหล่อมาก <laughs> เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ไป บาย เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็คือรถตัวอย่างเท่มาก อันนี้ หลุยแฮมิลตัน ค่ะ ก็คือเป็น เป็นนักแข่งชาวอังกฤษค่ะ เป็นคนที่น่าจับตามองที่สุดก็คือแบบว่า
น่าจะ แข่งชนะหลายรอบ
ถูกต้อง คนนี้นะคะ หลุย ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งก็คือ คนนี้ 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 คนนี้ชาวคนนี้ คนนี้
อ๋อ
ก็คือหน้าตาดีที่สุดก็คือ
ทำไมเสียงเปลี่ยนนะ ทุกคนอันนี้ร้านขายของฝากนะคะ เป็นร้านกาลาด แล้วก็มีข้างในเป็นรถโมเดลด้วย รอบๆ สองพันสองร้อยเยน รถจิ๋ว เท่มากอันนี้ คนเยอะมาก sorry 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 อันนี้เป็นพวงกุญแจ ที่ตั้งโทรศัพท์ด้วย นี่เป็นของใช้ของฝากต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์หมดเลย เยอะมาก แล้วก็ขายดีมากเช่นกัน อันนี้เป็น เออเหมือนจ่ายตังค์ตรงเนี้ย เราหยิบออกมา แล้วเขาก็เหมือนเขาจะให้มาหยิบของ แล้วก็จ่ายตังค์ตรงชำระเงินตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นขายของอีกแล้ว ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นอะไรอะ เอเซสซอรี่ของฝาก มีขนมผสมกัน มีขนมแล้วก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆหุ้ยใหญ่มาก อารมณ์เหมือนนะมาที่ไหนรู้ป่ะดิสนีย์แลนด์กับยูนิเวอร์แซลอะเหมือนเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ way แบบว่าแข่งรถไง เข้ามาปุ๊บจะเจอของฝากซื้อของ แล้วก็ค่อยเข้ามา เจอพวกอาหาร ตรงนี้ก็ยังมีขายของอีกเหมือนกัน เป็นหูฟัง อืม เป็นพวกหูฟังแล้วก็อ c เซสซอรี่ของรถยนต์ เสื้อกระทิงแดงบ้านเราเห็นปะเสื้อกระทิงแดง หมวก คือของเท่ๆเยอะมากทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็น่าดูนะ เนี่ย Racing
ได้เสื้อตัวนี้
เออ
หมื่นสามสองร้อย
เป็นไง ได้เฉย มาเจอแล้ว เฮ้ย หมวกอันนี้น่ารักอ่ะ เอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
ไหนอะ
ใส่หัวแมวเหรอ อ๋อเขาหยิบของแล้วก็มาจ่ายเงินตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วถ้าเราเดินออกไปเลยอ่ะ
เออ ก็นั่นน่ะดิตะกี้ก็คือเกือบแล้วนะ ก็คือถ้าไม่ บอกว่าไปอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยปะ
เปลี่ยนเลย
มันเป็นเสื้อยืดเหรอ
ใช่ มันเป็นเสื้อยืด
ราคาเท่าไหร่สามหมื่นสามพันสองร้อย
แต่มันดีมากเลยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู
จะพาไปดูของข้างในก่อนดีกว่า เสื้อยืด กรีนนักแข่งต่างๆ โอ้ยมีพวงกุญแจ เต็มเลย พันแปดร้อย พันแปดร้อยเยน มีรองเท้าแตะด้วย เสื้อเรดบูลทุกคน บูธคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่างชาติชอบเยอะนะ เสื้อเรดบูล มีกางเกงด้วย อ่ะ ครบเลย แล้วก็มีกระจกให้ดูตรงนี้ <laughs> มา มาอีกบูธหนึ่งทุกคน โคตรเท่ เป็นบูธ Racing Zone เท่มาก เข้ามาดูเร็ว ของมูเก้น อ่านว่ามูเก้นหรือเปล่า สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็มีหมวก อันนี้เป็นแจ็คเก็ตนะทุกคน เป็นแบบนี้ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เยน ประมาณนั้นนะ แจ็คเก็ตเนี่ย แล้วก็มีหมวกด้วย หมวก Honda อันนี้เป็นโซนบูธ Honda ส่วนใครอยากจะช็อปกระเป๋าผ้าก็มีเช่นกัน หมวกสวยมาก ขาวดำ เออ สวยงาม ไปดูฝั่งนู้นกัน อุ้ยวันนี้แบบอากาศไม่เย็นเลยอะ จากกลางคืนหนาวๆนะทุกคน ร้อนมาก ร้อนจนน้องต้องซื้อเสื้อเปลี่ยนอะคิดเอา เฮ้ยโมเดลรถก็ยังมีนะในนี้ โมเดลจิ๋ว มีคนให้ด้วย ดู อันนี้สามพันแปดร้อยห้าสิบเยน นี่เป็นสติกเกอร์ติดรถ นี้เลย หน้าซอง โมเดลรถเยอะจริงๆอ่ะ มันถูกอ่ะที่เนี่ย ใครสะสมต้องตามมานะ มีปีละครั้ง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในแต่ละประเทศอ่ะ เดือนไหนใครจะเป็นคนจัด นี่เป็นโซนกระเป๋าเป้กระเป๋าตังค์ เออ ไง อันนี้สวยมาก เป็นรถเหมือนโมเดลโชว์ไว้ เออ มีกระเป๋าตังค์ด้วย มีทุกอย่าง จริงๆ มีทุกอย่างเลย เอ้ย เปลี่ยนชุดแล้ว นี่มันเด็กที่ไหนเนี่ย นี่มันเด็กที่ไหน เออ เท่มากเลย Red Bull โอ้โห
เราจะเชียร์
เชียร์ใคร
เบอร์สิบหกค่ะ
สิบหกเท่านั้นเหรอ
เท่านั้นค่ะ
หน้าตามีชัยไปกว่าครึ่ง
ถูกเราก็ต้องเอาคนนี้ก่อน
เออ ซื้อป๊อปคอร์นไปกินข้างในไหม นี่มองหาแต่ของกินน่ะ
มา เอาไหม
อยากกิน
เอาปะ
ทางเข้า เหมือนกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นดิสนีย์แล้ว เอ้ย รถ รถโกคาร์ทหรอ อยากเล่นอันนี้อ่ะ ดูดิ เออ นี่ น่าสนุกมาก โคตรดี เข้ามาแบบใหญ่มากอะ ดูดิ โห มันใหญ่มาก Are you ready? ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้ถึงเข้ามาแล้ว ความตื่นเต้น คนหนาแน่นมาก ทางเข้า เอ้ย เออ เป็นไงล่ะ อันนี้เป็นแบบว่าชงว่าแบบ เฟอร์รารี่ทุกคน เฟอร์รารี่ โอ้ สุดยอด อันนี้เป็นบูธของกินนะ ตรงโซนนี้ก็ยังมีขายของอยู่ เฮ้ยเรดบูลเราแม่งแบบว่าสุดยอดเลยนะทุกคน มีหมวกขายพัดขาย อลังการมาก โอ้ มันใหญ่มากจริงๆ ไม่เอาหมวกมาคือพลาดนะ หน้าดำได้อ่ะ จริง มีบูธเบียร์ด้วยอ่ะ ไฮนาเก้น ดื่มกันตรงนี้เลย โอ้ ค่อยเย็นเข้ามาหน่อย ว้าวว้าวจะขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะทุกคน บ่ายสอง แข่งบ่ายสอง วู้ My God My God โอ้
Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me
ว้าว โอ เอ็ม จี แบทแมน โอ้ เท่มากเลย ทุกคนมีแบทแมนด้วย ทุกคนตอนแรกอะคิดว่าตรงนั้นคือที่นั่งเรา แต่ว่าตรงนี้เว้ย ริม ริมทางเดินเลยใช่ค่ะ เอ จี แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตรงกลางเต็นท์แหละ
Place.
แรก ว้าวเร็วมาก มาอีกรอบแล้วทุกคนรอบหลังๆริมมันขึ้นมันขึ้นเพราะว่าไวขึ้นอ่ะ มาแล้วทุกคนคันแรกไวมาก โหโคตรมันจะบอกว่าสุดรอบหนึ่งรอบสองยังไม่ได้เห็นถึงความเร็ว
ใช่ แต่
พอรอบสามรอบสี่
รอบสามปุ๊บก็คือแบบเร็วทุกคันเลยแล้วก็แบบ
ฟิลฟิลฟิลติดกันเลย
แซงกันแบบมาติดๆเลย
ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรียบเรียงให้ดูตอนหลังเนาะว่าคันไหนไปคันไหนดูทุกคนสนุกมากของจริง
สนุกมาก
คือตอนเนี้ยถามก่อนว่าเบอร์สิบหกรู้ไหมคันไหน
ไม่รู้มันเร็วมาก
เบอร์สิบหกสุดหล่อเมื่อกี้ไม่รู้แต่เดี๋ยวจะไปหามาว่ามันอยู่รอบไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ใช่ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ใช่
แต่น่าจะอยู่อันดับต้นๆแหละ
เอ
คิดว่า
อเพราะว่า
เขาฝีมือดี
รูปเขาไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยไง
ใช
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรอบที่ทุกคนแบบจับตามองอ่ะ
่ ถูก
เออเดี๋ยวจะพาไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปมาให้ว่าคันไหนรอบไหน แข่งชนะและใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของงานนี้นะทุกคนไป ภายในงานนะคะทุกคนระหว่างทางเดินมาก็มีขายพวกไส้กรอกแล้วก็มีเป็นแบบเนื้อเป็นไม้ๆคือระหว่างทางเดินนะมีทั้งของกินทั้งน้ำเยอะมาก มีเป็นแบบเนื้อไม้ๆบาร์บีคิวอะไรเงี้ย น่ากินมาก มี เป็นเหมือนยากิโซบะด้วย เขามีห้องน้ำมีเบียร์ด้วยนะ เบียร์ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดูอีกหลายๆมุมเลยเราจะเดินรอบทั่วสนามเลยว่ามีมุมไหนบ้างที่เห็นรถชัดๆแต่มันมากเลยนะทุกคนงานเนี้ยสุดยอด เฮ้ยตรงนี้คือ คือชัดมากอ่ะ เฮ้ย ของขายของที่ระลึกระหว่างทางเดินเยอะมากจริงๆ และก็ ตรงนี้ก็กลับมาที่ชิงช้าสวรรค์แล้วอุ้ยมีเสื้ออุ้ยเสื้อสวยอ่ะ อยากได้เสื้อ เสื้อสวยมาก มีเสื้อยืดเสื้อแจ็คเก็ตสปอนเซอร์ทั้งหลาย โอ้อ่า มุมนี้ก็ดีนะทุกคน นี่เป็นโซน R คือจะมีแบบ G R อะไรเงี้ยอันนี้แผนที่เขา นี่นี่เป็นแผนที่ภายใน สนามแข่ง อ่ะเนี่ย สุดยอดคนก็เป็นแสน หลายแสนอยู่ สนามซูซูกิเอ้ยซูซูกะเซอร์กิตน่ะคือจุดเด่นเขานี่คือต้องเป็นอันนี้เลยนะ ชิงช้าสวรรค์อันนี้เลย สีแดง แปลว่าถึงแล้ว อากาศเย็นกำลังดีซึ่งตอนแรกเนี่ยร้อนมากแดดแผดเผาแต่เราก็ไม่ยอมนะทุกคนก็คือสู้แดดมากจนตอนนี้แดดหุบไปแล้ว มุมนี้ก็คือสวยนะเอาจริงๆอะถ้าแวะถ่ายระหว่างทางอะจะเป็นมุมที่ถ่ายได้เกือบทุกมุมถ้าเราสามารถเข้าไปได้อะนะ เราจะพยายามเดินรอบสนามให้ทุกคนดูเลย ว่ามุมไหนอะชัดสุดแจ๋วสุด
Ride till I can't no more. Hat down, cross town, looking like a rock star, spend a lot of money on a brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati Sports car. Got no stress, I've been through all that. So I kick on back, wish I could go on back to the old town road. I wanna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse.
ตามทางเดินคนก็ยังหนาแน่นคึกคัก และบางคนก็หลับไปแล้ว มีนั่งชิงช้าเล่นพลางๆใครพาลูกมา บ้านเดี๋ยวเราไปขึ้นนี่กันทุกคน จะได้ดูบรรยากาศรอบๆสนาม เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆทุกคนกันอุ้ยอยากเล่นอันนั้นน่ะบรรยากาศภายในสนามอยากเล่นอ่ะดูได้ถ่ายมาเห็นด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเมื่อกี้น่าเล่นมากเลยอ่ะ
Deixa eu te ver o que penso dessa vida.
โอเคเย้เออวิวนะคะรอบๆเตรียมจะขึ้นแล้วนะ ว้าว สวยมากบรรยากาศค่ะอย่างเงี้ยสุดยอดเลย ไม่แน่ใจ โอ้ตรงนี้คือชัดที่สุดบรรยากาศภายในงาน สูงมากเลยอ่ะ คนเริ่มทยอยกลับแล้วทุกคน เขามีผลรางวัลกันแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นจอให้ดูนะคะว่าใครชนะ และแล้วก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อย รับรางวัลไปแล้ว และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อย อย่างที่บอก เดี๋ยวอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ ใช่ ร้อนมาก อากาศ แต่ก็คุ้มนะทุกคนวันนี้ ตั๋วราคาประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน เยนต่อคน แต่ตรงที่เราเดินรอบมาเนี่ยก็คุ้มแล้ว เดินรอบถ่ายทุกถ่ายทุกจุด จุด ตอนนี้งานจบประมาณสี่โมงเย็นเนาะ จบแล้ว
ก็เริ่มทยอยออกกันแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศอะไรให้ดูเป็นช็อตๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันอร่อย Together พาไปนะคะ กับคลิปหน้า และเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าคลิปหน้าจะพาไปไหน อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้มันแน่นอนดู เพราะว่าเรามาถ่ายให้ถึงที่
โอเค
ไปแล้วจ้า